กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านค่ะยมเพนนะปิติเหลือเกิน แล้วก็ดีใจมากเลยนะที่วันหนึ่งนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่มีโอกาสได้ถวายงานรับใช้ พระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวัชราจารย์ พระอนุชาในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะคะที่ พระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวัชราจารย์นะมอบหมายให้โยมเพนนะเป็นธุระจัดการนะเสาวิสุงคามสีมาที่วัดซำต้องศรีวัฒนารามอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ใกล้วันแล้วนะที่จะมีการสวดถอนหรือว่าสวดถอนนะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิธีติจีวราวิปวาสนะนั่นคือพิธีสวดถอนนั่นเองนะคะแล้วก็จะถึงในวันที่ 16 เดือนตุลาคมกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบของโบสถ์วัดซำต้องศรีวัฒนารามอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกกันเลยค่ะ ที่เห็นฉากหลังของโยมเพนเจ้าค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของโบสถ์วัดซำต้องศรีวัฒนารามนะคะ ก็จะเห็นถึงความงดงามแปลกตาเราจะไม่ค่อยเห็นโบสถ์ลักษณะแบบนี้ที่ไหนนะแล้วก็ที่เห็นแบบนี้นะมีชื่อว่าสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ เราจะเห็นอยู่ในต่างประเทศนะแล้วก็จะมีลักษณะ หลังคาแหลมนะแล้วก็ เพดานเป็นสันนะแล้วก็ปีกนะปีกกลางออกมาหรือว่าหลังคาจะกลางออกมา แล้วก็มี เสานะค้ำยันนะประมาณนี้ลักษณะเด่นๆนะคะและที่สำคัญนะโบสถ์ลักษณะแบบนี้หรือว่าสถาปัตยกรรมแบบกอธิกจะเน้นนะสร้าง สิ่งที่เป็นจุดศูนย์รวมใจนะหรือว่าจุดศูนย์รวมความศรัทธาอย่างเช่นสร้างเป็นวัดนะสร้างเป็นโบสถ์สร้างเป็น สถานที่ราชการนะ แล้วก็ไม่นิยมสร้างเป็นบ้านคนนะเพราะว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้ค่อนข้างที่จะ ที่เขาเขียนเอาไว้ประมาณว่าทรงอิทธิพลทางจิตใจ เพราะฉะนั้น การที่จะสร้างเป็นบ้านเนี่ยก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่า หลังคาบ้านก็จะไม่สร้างเหมือนโบสถ์อะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคือสถาปัตยกรรมแบบกอธิกก็จะเน้นนะ สร้างเป็นเขาเรียกว่าอาสนะวิหารนะ ไม่นิยมสร้างเป็นบ้านคนนะแล้วก็ อย่างเช่นมหาลัยอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่เป็นบ้านคนแล้วก็เป็นสถานที่ราชการนะที่ต้องใช้งานอะไรประมาณนี้นะคะจะเห็นว่ามีความงดงามแล้วก็โบสถ์หลังนี้ไม่ได้สร้างเป็นหลังแรกนะคะอันนี้สร้างต่อจากโบสถ์หลังแรกก็คือวัดนะศรีสุริยวงศารามนะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งพระเดชพระคุณนะคะพระพรหมมงคลวัชราจารย์นะเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้วก็ พระเดชพระคุณนะพระพรหมมงคลวัชราจารย์ก็มาสร้างนะ โบสถ์นะวัดซำต้องศรีเป็นหลังที่2นะแต่ว่าทำเป็น2ชั้นนะคะนำภาพบรรยากาศโดยรวมโดยสังเขปนะมา บอกเล่านะคะแล้วก็มาเล่าเรื่องอันงดงามให้ทุกท่านได้รับชมนะแล้วก็ EP ต่อไปจะเป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับคนที่จะร่วมปักเขตวิสุงคามสีมาที่วัดซำต้องศรีค่ะเดี๋ยวต่อเป็น EP ที่2คลิปหน้าเลยนะคะขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ